I don't know. Wait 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 wait. Too nice too normal. I gonna be doing. Uh, no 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 no. I gonna move something. <c oughs> สวัสดีค่ะแม่บันท่ายในตางแดนยูเคนะคะ Move a bit, please. ตอนนี้ฉัน <c oughs> มากินอาหารเย็นนะ,ะ Move a bit, please, darling is t hot please darling no put it แม่เขา Right, when I need you, we come. t h a n ีห้องกินนะคะ Rose Lamb มาันเนมนตัวอย่างเห็นนะคะ r o Lamb มาสัน r l e m Darling is hot, is burn. Move back a bit please. Darling is hot. Sophie listen to Mummy is hot. Take it away, take it away. กิน Rose Lamb นะมันเนี้ put ูด d o าว is hot believe me you not listen to me, come touch is i t hot in here hello slam นะคะ slam สวัสดีค่ะน้องโซฟีจินนี่บีดาเซลาดาบันโตอยุงนะคะโซฟีนี่โตอยู่ไหย right is hot darling get down please get down please Put it away. เพย่งมาดาลูกไส่ตัวหนาเด้ mm hmm. มองอยากหลายไหมล่ะว mm ่าบงยากอยากเขาบอกอยากอยา,ากตัวจริงเ่ยอยากย o บิโน t ิสินม o ยูเกะเบิ e ์นโดนโดน t c o m p l a i n I will not say anything. s a y a n y t h i n เ I'm ไี l ยู r หลายดื่มไหมคนเก่ง่าแทน n อยูโนชิดาเโดโอ้ yes s m o o a bit

อันนี้ roast p o t a นะคะ yeah, yeah roast potato how many you want one or two อัก one one enough must you have two yeah move bit please m o v a bit move a bit so s o t h t ยากปลกเปีลูกนี่ right t ั i s o n น์ไมมีพูดวิทย์่นเอ อันนี้พาสเนป p มย่ามมีพูดทัานี่ออนเดนมาฟิลคันยูคไคว่ดาบิทโปรดอันนั้นก็เสียงดังดังฮอนดูไรดัชเช่มู๊แป๊ะกระเบิดจักสีตัางกองไปใส่นะฮ้อมกระเห็นไหลเทีที่สองที่ว่าซักเซตฟูลมีคนอ่านหลัวก็ะเห็นนะคะดีใจ อันนี้กระพัก์ตที่หนึ่งกินเป็นหมอเลยนะคะกันสิต้มแบ้งต้มนึ่งสิแมกกาซีน,นมันน่านนะมันน่านนะนี่เนาะนี่นแป้งกับเไดไม่แหมแต่แค่รอ้อนโมไฮไลท์ดอกค่ะอัน,อ,นอันนี้โรเซ่ Ah, uh. this video They are asking you, how are you dear? How are you? <laughs> Bye, thank you. You like this. You like this muffin. Right. Maybe have some more that one. <laughs> Move back a bit. Hương. Sung nha. นี่นะคะนี่นะคะอาหารโรสแต่มูแปลกก่อนบิ่งคีดีไง Right I have to wash again now Open the door please And take it Muffiel a t n Don't play I don't like you play and eat t h e same time Right That one for you m u f f i e Never s a i d thank you Yes, uh. It's nice? Yeah. I haven't even tried it. Show, what, show what you got. Tell friend I got some carrots. Yeah. I got some lamb. Potato, roast potato. I got roast potatoes. I got that. Yeah. Make and sure. I got broccoli and I got collagen. Mm -hmm. That's it all done. Money, guys. Thank you. แม่ก็พอสิกินกับสิจัดใส่จานคือกันนะคะโอ้หอนสิเลือกกินมัอนี่ที่จริงเขากินวันอาทิตย์กันเนาะแต่ว่าเลือกกินมัอนี่เพราะว่าวันอาทิตย์กลับมาจากเหตุงานนะมาแล้วเหตุงานด,ง <c oughs> ดูแลสุขภาพขอบคุณค่ะดูแลสุขภาพกินนี่พี่กันนะคะดูแลสุขภาพนะคะอ,อ,อากาศก็นาวอยู่ค่ะแต่ว่ามันกะ ในบ้านมันกะเอาอุ่นเนาะในบ้านมันอุน่นบอได้ฮหดใส่อบอบ็อกครีมเนยกับชีสครีฟฟาร์ชีสบอหลายบอใส่หลายผักใส่หลายก็กินบอเบิร์ดแม่เดี๋ยวเอาให้พราวบ้านเพิ่มไปจักหน่อยก่อน พักอันนี้เอาใส่บัตเทอร์น้ำจืกน้อยนะคะมันค่อยส,สอเ,สเสดียบมันค่อยส u บ e r dry บาแหงก็โดดเดี๋ยวหันหันมาเบิ่งทางนี่เห็นบีบฮ้าบอร์อันนี้ของชาวบ้านโรสแรมเห็นแล้วกับหันหันหันกับเลใไซอ,อ่ะในอ่ะ กรีวี่นะคะแล้วเ,เขาอบอีกทีนึงมันควอนนิ่มก็เช็ดสุดจักหน่อยก่อน make effect <laughs> กินเลมมาก,กินเลม ขอบจานเั็กน้อยก็ห่อนนะคะห่อนอู่นนี่ห่อน <c oughs> อันนี้กระล่างสวยพอดี Protato r o โรช p o t a t o ตอนเห็ดโบเล่โล่งให้เบิรงนะคะเพราะมันใส่เวลาอิงยังสินะซึ่งแม่นบานเห็ดงานผอมเห็ดการบานเห็ดอกอยังสินะเปรี้ยบโบเน่เขาไหวก้อนเพื่อุ้น อันนี้ผ้าหนิบส่ฮั่นเน่มันออกหว,วานอันนี้จานหองข้าบบานเขาแม่บ้านคนหนีไปเบิ้งนะคะอ่าอาหารเขาบริกรกล้องเพราะว่าอันนี้เะคอยไปเบิ้งเด็หน่อยกินนะคะว่าเขากินกังได เไปเบิ่งเด็กหน่อยนะคะพร้อมเสิ <c oughs> ร์ฟก็พร้อมเสิร์ฟห่อนขนาดได้แดงเปิดหน้าต่างก่อนโอ๊เปิดปร,ประตูก่อนอย่าหยับจังยานกันใช่ Uh, uh, we'll I'm really I like, like the of new, uh, your mouth first yeah. yeah, yeah, very well in it's Sophie. the last, the last one, in She's moving on. She needs to move up to the next group. You She's Matthew's group. So uh, I'm hoping that there's a, a space We have a fold. Fine, fine, you're missing the point. There's no There is no version no, of this. I don't know, maybe maybe your army comes room. and maybe it's too much for us, but it's all on you. Yeah, yeah, we fine. Bye. That's Bye. From, from Hi! Hi, Jimmy B. Hi, Jimmy B. I'm, I can't remember. I'm I'm sorry. Sorry. No, no. mine's no. just a line yeah, so there's no issue. This is my

Oh what were you watching? Uh, a of... Right. See you later. See you later. Bye. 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 Alright, maybe when we look at mommy first. Look, look at my food first. And that's it. No, just a little bit. No slam. เราเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ